แจ่วขี้เพี้ย โอ้ย เบิ่งใกล้ๆ ครับ ให้เบิ่งใกล้ๆ ครับ แจ่วขี้เพี้ยหยดติ๋งติ๋งติ๋ง ครับ สวัสดีครับ พบกับผมอีกแล้วช่องยูทูบลูกพระเจ้าตากครับ มื้อนี้ซอยจุ๊เสือฮ้องไห้อีกแล้วครับ มาตามคำเรียกร้องครับนะ มากินนำกันเด้อครับเด้อ ซอยจุ๊เสือฮ้องไห้นี่ เห็นบ่ ตอนใหญ่ๆ นี่ เสือฮ้องไห้ นี่ครับ โอ้ มื้อนี้งามขนาดครับ มากินนำกันเด้อครับ แจ่วขี้เพี้ยคือเก่าหั่นล่ะ แจ่วขี้เพี้ยข้นๆ เห็นบ่ ว้าว ว้าว มันก็สิเหนียวแน่ครับ แต่สำหรับผมถือว่าธรรมดานะ ผมว่ามันแซ่บต่างหากเลย เวลาเฮาหย่ำแล้วมันแตกในปาก อื้อหือ สุดยอด หย่ำเสือฮ้องไห้ต้องค่อยๆ หย่ำ อย่าฟ้าวกลืน ว่ามันตอนมันแตกในปากมันแซ่บ จั่งใดผมบอกบ่ถืก คือมันแซ่บอะ ต้องหย่ำเรื่อยๆ อย่าไปฟ้าวเถอะ ผักนี่แพงเนาะ ผักสลัด โล 80 บาท ป๊าด นี่ ของมักเลยผม เสือฮ้องไห้นี่ ผู้ใดว่ามันเหนียวกินบ่ได้นี่ เอ้ย แต่ว่าสำหรับคนแขวบ่ดีก็เบิดสิทธิ์กันแล้วเนาะ <laughs> แจ่วขี้เพี้ยโอ้ยเบิ่งใกล้ๆนะครับให้เบิ่งใกล้ๆนะครับ แจ่วขี้เพี้ยหยดติ๋งติ๋งติ๋ง บอกได้คำเดียวว่าสุดแซ่บ แต่มันเสือร้องไห้ถ้าเป็นตรงเนี้ยเป็นแป้งมันตรงเนี้ย มันติดกับเสือร้องไห้แหละ นี่ ตรงนี้ มันกินไม่ได้นะถ้ามันในนี่แบบนี้นะ ต้องเอาไปให้มันสุกนะ มันกินดิบก็ได้เยอะแต่มันยำไม่ได้หรอกยำบ่ขาดนะครับ มันต้องเป็นแข็งๆแบบนี้ครับนี่ เสือร้องไห้ต้องเป็นแข็งๆนะครับนะเวลาไปซื้อมากินนะเอาที่แข็งๆ โอ้สุดยอดเลย แซ่บครับ แต่บางคนเขาบ่มักเนาะแบบติดมันที่แบบนี้เขาบ่มักนะแต่สำหรับผมนี่ว่าผมว่าแซ่บ เอาไปแกงไปคั่วไปทอดได้แซ่บทุกอย่าง งัวก็สิเป็นงัวน้อยอยู่นี่นะ เบิ่งสังเกตเบิ่งเนื้อมัน ริมเนื้อมัน งัวน้อยครับ เนื้อบ่เหนียว แจ่วขี้เพี้ย เป็นเช้าวันหยุด แต่ว่าแดดฮ้อนแต่เช้าเลยมื้อนี้ แดดนี่บ่หยุดคือเฮานะ สุดยอดแล้ว เนื้อเสือฮ้องไห้นี่ยังวะ ซอยจุ๊ แซ่บคัก ค่อยๆ ยำบดเข้าไป เคี้ยวเข้าไป มันแตกในปาก แซ่บ บริสุทธิ์เท่านั้นยังไง เอานะครับ ผมกะบ่แม่นคนกินหลาย นี่ซื้อมาครึ่งกิโล เหลือเยอะแยะเลย ครึ่งกิโล ตอนเสือ ส่วนมากสิเน้นพวกเสือที่มันแข็งๆ นะไป โอเคนะครับ คลิปนี้ก็ต้องจบไว้แค่นี้ก่อน ขอบคุณที่มาติดตามช่องยูทูบลูกพระเจ้าตาก ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ขอบคุณทุกกำลังใจ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าด้วยครับ ขอบคุณครับ